สวัสดีค่ะ คลิปนี้แนก็จะมาสอนแตกไฟล์เกม obb แบบง่ายๆกันนะคะ ไฟล์ที่เป็น Data ก็แตกเหมือนกันค่ะ เพียงแค่เราเอาไปวางไว้ให้ถูกที่ ไฟล์ที่แนจะใช้ในการแตกไฟล์ก็คือ อี เอส ไฟว์ Explorer Pro ค่ะ ใครจะใช้เวอร์ชันฟรีก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ ไปหาโหลดได้ใน Play Store นะ เราก็กดเข้าไปเลยค่ะ มันก็จะเจอหน้าอุปกรณ์นะคะ เราก็ไปที่แฟ้ม เอส ดี Card แล้วก็ดาวน์โหลดค่ะ มันก็จะเจอหน้าที่เราดาวน์โหลดเกมเอาไว้ทั้งไฟล์ apk แล้วก็ไฟล์ obb นะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องไปติดตั้งเจ้าตัวเกมก่อนค่ะ เกมที่แนนจะสอนในวันนี้ก็คือเกม Predator แล้วก็ Alien ค่ะ เอ วี พี Evolution นะคะ กดติดตั้งเลยค่ะเมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็อย่าเปิดเข้าไปนะคะ เพราะว่าเปิดไปมันก็ยังเล่นไม่ได้อยู่ดี แล้วมันก็จะเกิด Data หรือ obb นี่แหละค่ะ เราก็ต้องเข้าไปลบอีก เพราะฉะนั้นเราอย่าเพิ่งกดเข้าไปค่ะ เราก็กดเรียบร้อยไปก่อนนะคะ จากนั้นเราก็มาแตกไฟล์ obb กันค่ะ ไฟล์ obb ก็ของเกมนี้ก็คือเจ้าตัวนี้ค่ะมันจะมาในรูปแบบไฟล์ rar นะคะ เราก็กดค้างไว้ แล้วก็กดแตกไฟล์ ไปที่นี่แหละ มันก็จะได้แฟ้มมาหนึ่งแฟ้มสีเหลืองๆนะคะ ก็คือ เอ วี พี Evolution เนี่ยค่ะ เราก็กดเข้าไปหนึ่งครั้ง กดค้างไว้เราอย่ากดค้างไว้ตั้งแต่หน้าแรกแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันจะไปทั้งไฟล์เลย มันก็จะเล่นไม่ได้อยู่ดีค่ะ เราต้องกดเข้าไปหนึ่งครั้ง กดค้างไว้ แล้วก็กดที่กรรไกรค่ะ แล้วก็ไปที่ เอส ดี card Android แล้วก็ obb ค่ะ จากนั้นเราก็วางค่ะ โอเคค่ะ เราก็ไปลองเล่นเกมกันเลยดีกว่านะคะ ว่ามันจะเล่นได้ไหมโอเค เล่นได้นะคะ โอเคค่ะ ก็จบคลิปไว้แค่นี้ละกันเนาะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ